ติดตามชมสาระความรู้ก่อนใครได้ที่ RSU Wisdom TV ทางระบบทีวีดาวเทียม หรือผ่านแอปพลิเคชัน RSU Wisdom TV ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ที่ Google Play และ App Store
ช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงของ RSU Society แน่นอนค่ะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะในช่วงนี้เราก็จะมาพูดคุยกับน้องๆนักศึกษานะคะหรือเราอาจารย์รวมถึงบุคลากรของมหาวิทยาลัยรังสิตของเรานั่นเองค่ะซึ่งวันนี้นะคะมีหนึ่งโครงการที่น่าสนใจค่ะนั่นคือโครงการจิตอาสาพี่อยากให้น้องอยากได้ค่ะวันนี้นะคะอยู่กับนักศึกษาหนึ่งท่านนั่นคือน้องนาวินคุ้มกลางดอนค่ะซึ่งน้องเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยรังสิตของเรานั่นเองนะคะเรียนอยู่ที่คณะ เทคโนโลยีสารสนเทศค่ะชั้นปีที่ 4 นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับน้องภูกันเลยค่ะน้องภูสวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสั
ะ
ับ
ดีครับสวัสดีครับ
นี่หลายคนถ้าเกิดได้ติดตามช่วงนี้ของเรานะครับอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเพราะว่าน้องภูเคยมาคุยกับเราแล้วด้วยนะครับตอน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
นั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กนักเรียนดีกิจกรรมเด่นใช่ไหมนี่ไง
ใช่ครับ
อ๋อ
วันนี้ก็จะมาพูดถึงอีกหนึ่งกิจกรรมที่น้องภูไปทำใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ค่ะ
อ่ะเล่านิดนึงนะครับโครงการจิตอาสาพี่อยากให้น้องอยากได้เป็นโครงการเกี่ยวกับอะไรฮะ
ค่ะ
ครับต่อตัวโครงการนี้นะครับก็เป็นโครงการเกี่ยวกับที่ให้น้องๆนักศึกษาภายในคณะไอทีเนี่ยแต่ละสาขาเนี่ยได้มีกิจกรรมร่วมกัน
ค่ะ
ซึ่งเป็นกิจกรรมง่ายๆก็คือออกไปทำประโยชน์เพื่อสังคม
อืม
อื
ครับ
ม
ครับโดยเราก็ได้ survey แล้วว่าเอ๊ะจะไปทำกิจกรรมอะไรดี
อืม
ค่ะ
โดยสรุปแล้วคือเราได้ไปทำกิจกรรมที่บ้านนนทภูมิครับ
อืมอ๋อ
เป็น
บ้าน
บ้านสถานสงเคราะห์ใช่ครับ
ที่ปากเกร็ด
อ่
ใช่ไหมคะ
สถานสงเคราะห์เด็กพิการครับ
า
อืม
พิการทางไหนฮะ
หลายอย่างเลยครับทั้งทางสมองทาง
อ๋อ ครับ
สมอง
ร่างกายครับ
ค่ะคือเรามอบสิ่งของ
ครับผม
ใช่ครับมอบสิ่งของแล้วก็ไปทำกิจกรรมด้วยครับ
ให้น้องใช่ไหมคะ อืม
อืมแล้วจุดเริ่มต้นของโครงการนี้ใครเป็นคนจุดประกายขึ้นมาว่าเฮ้ยเราควรออกไปทำอะไรเพื่อสังคมบ้างนะฮะ
อืมใช่สิ ค่ะ ค่ะ
อืม ครับเริ่มต้นเลยนะครับก็เพราะว่าคณะเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ย
ครับ อืม
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะสอนให้เน้นไปด้านคุณธรรมจริยธรรม
ครับ
ค่ะ
คราวนี้ในฐานะที่ผมเป็นรุ่นพี่เองนะครับก็ได้เข้าไปเชิญชวนน้องๆใน
ค่ะ
อ
คณะเอ๊ะอื
ม
อืม
ยากทำกิจกรรมกันไหม
อ่
ครับ
แล้วคราวนี้น้องๆก็ผมก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าน้องๆเนี่ยอยากทำกันมากก็น้องๆไปหาสปอนเซอร์เองเลยนะครับบอกว่า
า ค่ะ
อ๋อ
โอ้ยน้องอยากทำมากน้องน้องต้องทำยังไงบ้างโอ้โหผมก็ดีใจแทนอาจารย์นะครับ
อ๋อคือน้องภูเนี่ยก็คือเป็นจุดเริ่มต้นเป็นตัวจุดประกายเลย
อืม ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็ไปเชิญชวนน้องๆแล้วก็เพื่อนๆในคณะเนี่ยมาร่วมกันแล้วก็ได้รับ
อือหือ
feedback กลับมาดีมาก
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วฮะนิดนึง
อมนับไม่
ที่เราไป
นับไม่ถ้วนแล้วครับเพราะ
อ๋อ
พี่อยากรู้นิดนึง
ไป
หลายหลายครั้งแล้วอืม
ด้วยความที่เราเป็นนักศึกษาเนาะเราก็น้อยคนนะที่จะคิดว่าจะมีกิจกรรม
ใช่ครับ
อืม
แบบนี้ที่ช่วยเหลือคนที่เขาได้โอกาสกับเราเรามี
ครับ
ครับผม
ความคิด แบบนี้มาจากไหนคะ
ก็เริ่มต้นเลยก็คือว่าแต่ก่อนผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยมีโอกาสอะไรมากมายครับแล้วก็จนได้รับโอกาสจากทั้งทางอาจารย์
อืม ค่ะ
ทั้ง ญาติผู้ใหญ่ครับ
ค่ะ
แล้วพอผมมาถึงจุดนี้ได้ผมสามารถที่จะให้โอกาสคนอื่นได้ผมก็พร้อมที่จะทำนะครับ
เฮ้ยสุดยอดมากเลยอะ
นี่ไงเป็นความคิดที่มาจากข้างในจริงๆนะฮะนอกจากจะเรียนดีแล้วนะครับความคิดต้องดีด้วยนะครับกิจกรรมก็ต้องเด่น
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่คิดดีด้วย นี่แหละ เด็กรุ่นใหม่นี่แหละเหมาะสมกับเป็นเด็กรุ่นใหม่เนาะ
<laughs> ถูกต้องนะครับเมื่อกี้น้องภูบอกว่ากิจกรรมแนวนี้เนี่ยเราไปทำมาหลายครั้งแล้วแล้วครั้งนี้ที่เราไปเนี่ยเราไปทำอะไรยังไงบ้างฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับครั้งนี้ครับก็จะมีการไปแจกของใช้แล้วก็พวก
ครับ
อ๋อ
ขนมนมอะไรพวกเนี้ยครับ
อื
แล้วก็ไปทำกิจกรรมร่วมกับน้องๆซึ่งก็ค่อนข้างลำบากเหมือนกันเพราะว่าน้องๆค่อนข้างจะสื่อสารลำบากมาก
ม ค่ะ
อืม
อืม
แต่ผมก็เห็นน้องๆจากคณะไอทีนะครับ
ค่ะ
ทุ่มเทกับงานนี้มากผมก็รู้สึกมีความสุขแทนนะครับโอ้เห็นน้องๆทำอย่างนี้แล้วเออน้องอยากทำจริงๆ
ค่ะ อือหือ
ครับ
ครับก็มีความสุขแทนครับ
ในฐานะที่เราเป็นผู้ริเริ่มโครงการเนาะอยากจะรู้เหมือนกันนะคะว่าพอเราทำไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เราได้กลับมาความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
อืม อืม
ครับก็ อิ่มอกอิ่มใจมากครับเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
ทั้งตัวผมเองนี่ก็มีความสุขด้วยก็รุ่นน้องที่ได้ไปก็มีความ
ค่ะ ค่ะ
อืม
สุขด้วยแล้วก็
ค่ะ
น้องๆที่บ้านนนทภูมิก็มีความสุขด้วยก็ถือว่าเป็นความสุขครั้งยิ่งใหญ่มากครับ
ก็ถือว่ามีความสุขทั้งในด้านของผู้ให้แล้วก็ผู้รับเองอันนี้คือเรารู้สึกได้เลยเนาะเวลาเราเป็นผู้ให้อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้สิ่งตอบแทนเป็นสิ่งข่องมาจากผู้รับ
อืม ใช่แล้วผู้รับ อือหือ ใช แต่ใจไง
แต่สิ่งที่เราได้ใช่ครับเพียงแค่น้องๆเนี่ยยิ้มให้กับเรา
ใช่ ค่ะ
ใช่ครับ
น้องๆเดินเข้ามาจับแขนจับมือ
มีความสุข
มีความสุขมาก
เราแค่นี้เราก็รู้สึกได้แล้วเหมือนกันถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับ
เออนะครับแล้วนี้คนที่ไปร่วมกิจกรรมส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นน้องๆในคณะไอที
ค่ะ
ใช่ครับ
รอบนี้ไปกันทั้งหมดกี่คนนะ
รอบนี้ไปกันสองรอบครับไป
ค่ะ
อ๋อ
รวมๆแล้วประมาณ20กว่าคนครับ
มีตั้งแต่ชั้นปีที่1ถึง
โอ้ครับ
ชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่สี่เลยครับ
4 อ๋อทุกชั้นเลยนะคือใครสนใจเราก็จะรวบรวมน้องๆ
อืม
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ไปกันเอง
ใช่ครับ
ทุกอย่างหาเองหมดไม่ว่าจะ
อืม
ใช่ครับ
เป็นทั้งค่าใช้จ่ายของเราด้วยหรือว่าทุนต่างๆสิ่งของต่างๆหาสปอน
ใช่ ครับ
อืม
เซอร์เองด้วย
ครับน้องๆเป็นคนหามาเองเลยครับ
โอ้
ครับผมแล้วอย่างนี้คือเราออกไปในนามของมหาวิทยาลัยรังสิตด้วย
อ่าใช่ครับ
ไหมฮะ อันนี้คือเราต้องไปมีการไปขออนุญาตของทางมหาวิทยาลัยก่อนหรือเปล่าหรือว่ายังไงฮะ
ทางนี้ก็ไปทำเรื่องกับทางคณะครับ
อ๋อ
อ๋
ขออนุญาตคณะ
ทางคณะเลย
อ
ใช่ครับ
ทางคณะก็ไฟเขียว
อ๋อ
ใช่ครับไฟเขียวยินดีมาก
กิจกรรมดีๆแบบนี้ต้องส่งเสริม
ใช่ครับ
ใช่นะครับแล้วหลังจากที่เราลงพื้นที่ไปแล้วเราได้รับความสุขมาแล้วทั้งในเรื่องของเราเป็นผู้ให้เองน้องๆแล้วก็ได้รับกลับมา
ใช่ไหมคะ อืม ค่ะ
น้องภูคิดว่าการทำกิจกรรมเพื่อสังคมแบบนี้เนี่ยนะฮะทำให้สังคมเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงได้บ้างฮะ
อืม
ครับก็ถ้าอันดับแรกเลยคือหนึ่งก็เป็นตัวอย่างที่ดี
อืม
ค่ะ
ให้กับเยาวชนครับว่า
ค่ะ
ครับ
ถ้าเรามีโอกาสที่จะได้แบ่งปันได้สร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปันเนี่ย
อืม
อืม
เราก็ควรที่จะทำ
อื
ครับ
จริงเพราะส้มก็คิดแบบนี้เหมือนกันเราอาจจะมีมากกว่าแต่ไม่ได้มีเยอะถูกไหมถ้าเรามีโอกาสก็ให้คนอื่นบ้างเป็นการเอื้อเฟื้อกัน
ม ครับ อืม จริง คือเขาบอกเลยนะครับว่าต้นทุนคนเราเนี่ยเกิดมามันไม่เท่ากันมันไม่เหมือนกันแต่ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนหนึ่งที่อาจจะต้นทุนไม่ได้เยอะเท่าคนอื่นหรอกนะแต่ถ้าเกิดเราอยากจะให้สังคมเนี่ยบางทีมันไม่จำเป็นที่จะต้องให้เป็นสิ่งของก็ได้ไม่จำเป็นต้องให้เป็นทรัพย์สินก็ได้เราสามารถให้
อืม ไม่เท่ากันใช่ อือหือ ใช่ ค่ะ
ทางใจหรือว่าทาง่
ใช
กายลงแรงลงมือได้เช่นเดียวกันถูกต้องไหมฮะ
น้ำใจเล็กๆน้อยๆเนอะโอ้
นะครับผม
สุดยอดมากเลยอ่ะไม่เพราะว่ามีน้อยคนนะที่เด็กสมัยเนี้ยที่จะคิดแบบนี้ถูกไหมเดี๋ยวนี้คือมีเยอะแหละแต่ว่าน้อยคนที่จะบอกว่าคิดกิจกรรมที่แบบใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็ร่วมมือกับเพื่อนๆไปทำกิจกรรมดีๆต้องยกให้นะคะยกย่องเลย
ใช่นะฮะ ครับ อืม อืมใช่นะครับผม ทีนี้ถามนิดนึงหลังจากที่เราไปร่วมกิจกรรมมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
feedback จากน้องๆนอกจากเราจะไปเห็นความสุขของน้องๆแล้วเนี่ยนะครับที่เราไปเอาของไปมอบให้เนี่ยมีน้องๆที่สามารถสื่อสารกับเราได้เดินเข้ามาหาเราโดยตรงไหม
ค่ะ ค่ะ
feedback โดยตรงกับเราเลยเดินมาพูดอะไรกับเราบ้างไหมคำ
บอกอะไรกับเราไหม
มีครับก็
พูด quote
อย่างเช่นอย่างเช่น
คือ อย่างเช่นตอนกลับเนี่ยพวกพี่มาอีกได้ไหม
ครับ
โอ้
นั่นไงโอ้ยน่ารัก
โอ้โห
ย
คราวนี้เอา พอคราวนี้พอกลับมาไปวันไหนดีไปวันไหนดีอ่า
อ๋
อืม
เริ่มชวนกันใหม่แล้วครับ
อ
อ๋อนั่นหมายความว่าพอน้องบอกว่ามาอีกแล้ว
แล้วเราตอบว่าอะไร อ่าฮะ
ใช่ครับ
เราก็เลยคิดเลยวันต่อไปจะไปเมื่อไหร่
แล้วเราตอบว่าอะไรเราตอบน้องว่าอะไร
ใช่ครับ
เออ
ได้เลยพี่มาแน่นอนครับ
นี
นี่ <laughs> น้อ่งๆรอหน่อยนะ
อืม
ค่ะ
ครับผมแล้วท่าน
ยังไงไปแน่นอนค่ะ
ใช่นะครับนอกจากคุยกับน้องๆแล้ว
ค่ะ
ผู้ดูแลหรือว่าคุณครูที่สอนน้องๆ
อืม
ครับ
ที่นั่นเนี่ยเราได้มีการไปพูดคุยมาว่าคุณครูหรือว่าที่บ้านแห่งนี้เนี่ยเขาต้องการความช่วยเหลืออะไรเพิ่มเติมอีกไหมฮะ
ค่ะ
อ๋อก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นด้านงบประมาณพวกค่า
ครับ
อืม
อาหารครับเพราะ
อืม
ค่ะ
ว่า
อืม
น้องนี่มีจำนวนเยอะมากครับ
อืมอืม
ค่ะ อาจจะต้องช่วยทางด้านอาหารหรือค่าใช้จ่าย
ก็คือ
ใช่ครับ
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืมหรือว่าถ้าเกิดคนภายนอกอยากจะไปจัดกิจกรรมหรือว่าไปร่วมบริจาคก็สามารถไปได้ที่นี่เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ไปได้ครับก็ติดต่อไปที่ทางบ้านนนทภูมิโดยตรง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ได้เลยครับ
นะคะ
อืมโดยตรง
วันนี้ก็ต้องบอกนิดนึงว่าเป็นวันครูเนาะไหนๆเราจะมีน้องๆนักศึกษาอย่างน้องภูวันนี้ที่มาพูดคุยกับรายการของเรานะคะในช่วงของ
ครับ
RSU Society แล้วเนี่ยพี่อยากให้พูดถึงหน่อยวันครูสำหรับเราเป็นนักศึกษาเป็นนักเรียนด้วยนะคะมีความสำคัญกับเรายังไงบ้าง
อืมครับ
ก็ครูเนี่ยครับเป็นจุดเริ่มต้นของ ความรู้ของเราเลยครับก็
ค่ะ
ครูเนี่ยจะสอนตั้งแต่ทั้ง บทเรียนแล้วก็ด้านนิสัยด้านคุณธรรมจริยธรรมและด้านการใช้ชีวิต
ค่ะ ค่ะ
อืม
เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพ่อแม่เป็นทั้งเป็นทุกอย่างเลยครับคอยให้คำปรึกษา
ค่ะ อืม
ครับ
นี่แหละนะครับเราก็ยกย่องเชิดชูพระคุณครูนะครับถ้าเกิดเรามีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้ที่มีอุปการะคุณของเราไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ผู้ใหญ่หรือว่าคุณครูรับรองนะครับว่าชีวิตนี้เนี่ยเราเจริญแน่นอนเหมือนน้องนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช
นะครับก็เรียนดีกิจกรรมเด่นแบบนี้
่นี่ไง เห็นมีออร่าแล้วนะ
แน่นอน <laughs> นะครับผม
ออร่าเบาๆ <laughs> ต่อไปจะมีออร่าเรื่อยๆสุดท้ายค่ะ
ใช่แล้วนะครับอ่ะ
นั่นเดี๋ยวเราจะให้น้องภูเนาะฝากดีกว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะสำหรับโครงการจิตอาสาพี่อยากให้น้องอยากได้ต่อไป จะมีกิจกรรมอะไร
อืม
หรือเพื่อนๆคนไหนที่เป็นคณะอื่นก็ได้เนาะไม่ใช่
ครับ
ครับผม
เฉพาะไอทีถ้าเกิดสนใจอยากจะร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้
อืม
ต้องทำอย่างไรติดต่อน้องภูได้ยังไงบ้างคะ
ครับ
อ๋อได้ครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่อยากทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นค่ายอาสากิจกรรมจิตอาสาเล็กๆน้อยๆก็สามารถติดต่อมาได้ทางแฟนเพจได้เลยครับ
ค่ะ
อ๋อมีแฟน
ก็
นะคะ
เพจ
คือมีแฟนเพจเป็นของตัว
ชื่อ
แฟนเพจชื่ออะไร
เองครับ
อะไรครับบอกเลย
คะ
ชื่อ PUU แล้วก็เว้นวรรค RSU ครับ
อ่าง่ายมาก
อ๋อยังไงก็ไม่ลืม RSU นะ
ใช่ PUURSU นะครับไป
ใช่ครับ
นะคะ
ตามกันได้นะฮะก็
ใช่
นะคะ
คือในแฟนเพจเนี่ยก็จะมีการอัปเดตกิจกรรมต่างๆที่เราทำขึ้นมา
ครับ ใช่ครับ
อันนี้คืออย่างที่น้องภูบอกนะครับไม่ใช่แค่คณะไอทีเท่านั้น
อือหือ
ทั่วทั้งมหาวิทยาลัย
ทุกคณะ
ทุกคณะสามารถมาร่วมกันได้
บุคลากรก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับสามารถมาร่วมกันได้โดย
อืม
อืม
กิจกรรมที่ผ่านมานี่ก็
ครับ
ค่ะ
โคกันหลายคณะเลยครับ
อ่าครับผมนิดนึงสุดท้ายจริงๆโครงการต่อไปที่เราจะทำสามารถประชาสัมพันธ์ได้เลยเผื่อจะมีคนมาร่วมเยอะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อืม
ขึ้น
อ่ะดีเลยค่ะ
ครับโครงการต่อไปนะครับเราก็ อยากจะไปออกค่ายอาสาในการสร้างโรงเรียน
อืม
สร้างห้องสมุดให้กับ ที่เขาถิ่นทุรกันดารนะครับ
ครับ
อืมค่ะ
ซึ่งไปกับค่ายอาสาพัฒนาชนบทครับซึ่ง
อืม
อืม
เป็นค่ายที่ก่อตั้งมาพร้อมกับมหาวิทยาลัยเลยครับ
อืม
อ๋อดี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 ค่ะ
ครับอันนี้เมื่อไหร่ยังไงฮะสามารถร่วมโครงการยังไงบอกเลยฮะ
ก็สามารถมาสมัครได้เลยครับเพราะว่าล่าสุดนี้ก็ไปออกค่ายมาที่จังหวัดอุดรนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็แผนต่อไปนี้ก็เราจะหาถิ่นทุรกันดารที่สุด
อืมอืมอืม
อ่า
รับรองว่าลำบากที่สุดแต่ก็มีความสุขที่สุดครับ
โอ้ยดีจังเลยสนับสนุนนะนะคะจิตใจดีเรียนเก่งด้วยนะคะ
อืม นะครับ โอเค นะครับ อ่ะยังไงนะครับน้องๆคนไหนที่สนใจนะครับรวมไปถึงบุคลากรต่างๆนะครับก็สามารถไปอย่าลืมติดตามแฟนเพจได้
ค่ะ ค่ะ
PUURSU นะครับแล้วก็สามารถที่จะไปร่วมโครงการกับเขาได้ใครมีเวลาว่างนะฮะลองดูนะครับไปทำกิจกรรมเพื่อสังคมดูแล้วเราเนี่ยจะได้อะไรมากกว่าที่เราเห็นแน่นอนนะครับหรือว่าใครไม่สามารถที่จะลงมือลงแรงไปได้เนี่ยก็สามารถบริจาคเป็นสิ่งของเป็นทรัพย์สิน
ค่ะ ใช่ค่ะ ฝากสิ่งของ ถึง
ได้ครับ
ได้เหมือนกัน
เงินทองก็ได้
นะครับ
นะคะวันนี้ขอบคุณน้องภูมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราค่ะในรายการ Wisdom Station ขอบคุณค่
สวัสดี
ครับ
ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นั่นเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนดีไหมคะช่วงหน้าค่ะช่วงสุดท้ายในช่วงของ
ครับ
Wisdom Special นะคะเราจะมีเรื่องราวประวัติของวันครูมาฝากคุณผู้ชมกันด้วย 16 มกราคม ปี 2558 เรื่องราวจะเป็นอย่างไรพักกันสักครู่ค่ะ
ครับ